สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินไปในต่างแดนกับคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีจะพาไปเปลี่ยนที่นอน จะไปนอนค้างแรมค้างคืนที่เมืองคาร์ลสรูอประเทศเยอรมนีนะคะ เดี๋ยวตามคุณรตีไปดูค่ะว่าวันนี้คุณรตีจะพักจะนอนค้างแรมที่โรงแรมชื่ออะไร แล้วสภาพโรงแรมเป็นยังไงบ้างทำไมถึงมานอนค้างที่นี่ ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้เราเปลี่ยนที่นอนอีกแล้วค่ะ มานอนที่โรงแรม ibis Karlsruhe Hauptbahnhof คือโรงแรม ibis ที่อยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟกลางของเมืองคาร์ลสรูอประเทศเยอรมนีนะคะ นี่ค่ะ สัมภาระของพวกเรากระโปรงกระเป๋าหลายใบนะคะ เตรียมเดินทางค่ะ ตอนนี้เช็คอินนะคะ เราเช็คอินอยู่ เราจะนอนที่นี่แค่หนึ่งคืนนะคะ แล้วก็พักที่นี่แบบไม่มีอาหารเช้า เพราะว่าพรุ่งนี้พวกเราต้องเดินทางแต่เช้า แล้วก็สาเหตุที่พวกเรามาพักที่โรงแรมนี้ก็เพราะว่าอยู่ติดกับสถานีรถไฟเมืองคาร์ลสรูอประเทศเยอรมนีนะคะ แล้วพรุ่งนี้พวกเราจะเดินทางด้วยรถไฟ ขบวนเริ่มตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ตั้งแต่ 8 นาฬิกานะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อความสะดวกก็มาพักโรงแรมที่อยู่ใกล้กับ สถานีรถไฟกลางของเมืองคาร์ลสรูอประเทศเยอรมนีค่ะ เดี๋ยวรอติดตามพวกเราไปนะคะ ไปดูที่ห้องนอนกันว่าเป็นยังไง โรงแรมนี้ห้องพักเขาเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็ครั้งแรกค่ะสำหรับคุณรตีที่พักโรงแรมในเครือของ ibis นะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ ในห้องพักแล้วนะคะ เดี๋ยวขึ้นลิฟต์ไปที่ห้องพักของพวกเราค่ะ ไปดูนะคะว่าห้องพักเราเป็นยังไงบ้าง ไปค่ะ ลิฟต์มาแล้วนะคะ นี่ห้องพักของพวกเรา อยู่ที่ห้อง 114 ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูนะคะว่าห้องเป็นยังไง นี่อยู่ตรงใกล้ลิฟต์เลยค่ะ ดูกันค่ะ มาถึงห้องแล้วนะคะ ห้อง 114 ค่ะ ไปดูในห้องกันว่าเป็นยังไงนะคะ นี่มองเข้าไป ห้องก็เล็กๆ ธรรมดานี่แหละค่ะ นอนแค่หนึ่งคืน อาศัยนอนนะคะ เตียงเดียว ก็ประมาณนี้ ด้านโน้นก็มีทีวี มีตู้แขวนเสื้อผ้านะคะ ด้านนี้ เป็นห้องน้ำ ดูห้องน้ำค่ะว่าเป็นยังไง นี่ ดูค่ะ นี่ห้องน้ำ ห้องส้วม มีอ่างล้างมือล้างหน้า มีไดร์เป่าผม ในห้องอาบน้ำ ก็เหมือนโรงแรมทั่วๆไปนะคะ เรื่องความสะอาดก็โอเค ส่วนพื้นห้องนะคะ เป็นไม้ ดีค่ะ ดีสำหรับคนที่แพ้พรม แพ้ฝุ่นนะคะ ดีดี ห้องก็สะอาดสะอ้าน ถือว่าโอเค นอนคืนเดียว <laughs> นะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ อยู่ใกล้สถานีรถไฟนะคะ นี่คือโรงแรม ibis Karlsruhe Hauptbahnhof ประเทศเยอรมนีค่ะ คือโรงแรม ibis Karlsruhe Hauptbahnhof นะคะ ถ้าเดินเข้าไปด้านนี้หรือนั่งรถรางเข้าไปด้านนี้คือเข้าไปในเมืองค่ะ นะคะเนี่ยรถรางจอดอยู่ ถ้าไปด้านโน้นนะคะ เดินไปนิดเดียว ก็เป็น ไปรษณีย์แล้วก็เป็นสถานีรถไฟกลางคาร์ลสรัวประเทศเยอรมนีค่ะ เช็คเอาท์แล้วค่ะวันนี้ bye bye ขอบคุณห้องที่ให้พวกเรานอนหลับสบายทั้งคืน ห้องอาบน้ำ ที่หลับที่นอนอยู่ดีสบายนะคะ วันนี้เดินทางต่อแล้วค่ะ bye bye ibis Karlsruhe Bahnhof bye bye ค่ะ ตอนนี้ออกมาจากห้องพักแล้วนะคะ มารอลิฟต์อยู่นี่ค่ะ สัมภาระของพวกเราครบนะคะ มีลิฟต์ตัวเดียวค่ะ แล้วก็โรงแรมก็มี2ชั้น รอลิฟต์ขึ้นมานะคะ อันนี้เช็คเอาท์นะคะ พร้อมค่ะ นี่สัมภาระพร้อม กระเป๋าพร้อม เรียบร้อย คืนกุญแจเฉย ทุกอย่างเรียบร้อยค่ะ ไปค่ะ นอนหลับสบายเมื่อคืนนี้ห้องพักก็ดีสะอาดสะอ้าน พวกเราไม่ได้ทำอะไรมากมายอยู่ตรงนี้นะคะ มานอนเฉยๆ แล้วก็ไป โอเค bye bye ค่ะ bye bye โรงแรม ibis Karlsruhe Hauptbahnhof bye bye ค่ะ